สวัสดีครับเพื่อนๆชาว OPPO ทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนในการสั่งงานด้วยเสียงด้วย Google นะครับผม เพราะว่า Google นี้จะมีฟังก์ชันการสั่งงานด้วยเสียงออกมา เพื่อนๆมองไปที่แถบสีขาว แถบนี้นะครับ ผมจะกดให้ดู ถ้าว่าเตาะแถบสีขาวปั๊บ มันจะขึ้น รายละเอียดการ search หาข้อมูลนั่นเอง ทีนี้เพื่อนๆจะสั่งงานด้วยเสียงอย่างไร เรามองไปที่แถบก็จะเห็นตัว G แล้วก็มีรูปไมค์แล้วก็มีรูปกล้อง สั่งงานด้วยกล้องถ่ายภาพ แล้วก็กล้องนี้จะค้นหาข้อมูลโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราต่อมาที่ไมค์ ไมค์ก็จะสั่งงานด้วยเสียง เอาเราไม่พูดมากทำเพลง เราไปสั่งงานด้วยเสียงเลยนะครับ โทษทีโทษที นี่มาแล้ว สั่งงานด้วยเสียง ผมจะลองสั่งคำว่าแซกชุมแพนะครับ ว่ามันจะขึ้นว่าอย่างไรบ้าง ขึ้นมาแล้วนะครับผม เป็นรูปแซกชุมแพและรายละเอียดของแซกชุมแพภูมิประวัติชื่อจริงสถานที่ตั้งบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหนนะครับ เพื่อนๆสั่งงานง่ายๆนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่ยาว เป็นคลิปที่เอ่อทำง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ เด็กก็ทำได้นะครับผมนะครับ ทีนี้เราก็เลื่อนมาดูรายละเอียดของแซกชุมแพประวัติแซกชุมแพมงคลสิงห์ชานะครับ ลูกทุ่งอินดี้เอ่อร้อยล้านวิว จะมีรายละเอียดของแซกชุมแพทั้งหมดเลยนะครับ นะครับผมวิดีโอนี้ก็จบเพียงแค่นี้ขอเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับพอมีกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆ ดูต่อไป นะครับสวัสดีครับ